ขณะที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสจังหวัดสระแก้วก็ได้มีการเตรียมพร้อมนะคะในการสำรวจบังเกอร์ในพื้นที่เพื่อความไม่ประมาทค่ะ ที่วัดสุทธาวาสตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วได้มีการเตรียมพร้อมบังเกอร์เพื่อความไม่ประมาทนะคะโดยตั้งอยู่ภายในชุมชนขณะที่ผู้นำชุมชนนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็มีการสื่อสารจุดรวมพลเพื่อให้ชาวบ้านและนักเรียนที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ได้เข้ามารวมตัวหากเกิดภาวะวิกฤตค่ะ โดยนายธนวัฒน์โกมลกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสพร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชนได้มีการเดินลงไปสำรวจไปตรวจสอบความเรียบร้อยร่วมกับพระครูอรัญวัชระโสพลเจ้าอาวาสวัดสุทาวาส ซึ่งทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสก็มีการเตรียมความพร้อมบังเกอร์ติดตั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชนราวเจ็ดแห่งมีผู้นำชุมชนได้สื่อสารกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินให้พี่น้องประชาชนรวมทั้งน้องๆนักเรียนในโรงเรียนต่างๆนั้นได้เข้ามาเป็นจุดรวมพลค่ะ
ในส่วนของตำบลคลองน้ำใสซึ่งเป็นตำบลชายแดนที่ทางรัฐบาลที่มาสร้างให้โดยความมั่นคงของทางหน่วยทหารที่มาสร้างไว้แต่ละหมู่บ้านทั้ง หกเจ็ด หมู่บ้านนั้นก็ให้อยู่ แบบเดิมเนาะคือบังเกอร์เราจะให้อยู่ในสภาพเตรียมพร้อมนะเพราะเราคนชายแดนนะเรารู้ปัญหานะครับว่าเหตุเกิดไม่เกิดนะฮะแต่เราก็มีต้องเตรียมความพร้อมของบังเกอร์ไว้ให้ ให้ใช้ได้นะฮะให้ใช้ได้
ส่วนทางด้านพระครูอรัญวัชระโสพลเจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสท่านก็มีการเล่าย้อนอดีตนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็ท่านบอกว่าท่านเติบโตที่นี่ในช่วงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุภัยสงครามสู้รบในประเทศเพื่อนบ้านผู้คนในพื้นที่แนวชายแดนตำบลคลองน้ำใสต้องอพยพเข้าไปอยู่ในตัวเมืองสระแก้วบางส่วนเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินโดยเน้นย้ำค่ะว่าสงครามไม่เกิดประโยชน์กับผู้ใดการยั่วยุสร้างความเกลียดชังไม่ส่งผลดีกับประเทศโดยเฉพาะพี่น้องคนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนก็เป็นแนวกันชนให้กับประเทศไทยค่ะ
คือปีนั้นรู้สึก ต้องย้ายถิ่นนะ พระอาจารย์เป็นเด็กตอนนั้นเรียนป สี่ ป สาม ก็ต้องอพยพไปอยู่ที่ไทยสามารถหรือที่อำเภออื่นในเขตตัวเมือง ต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องไป ให้ใช้สติเนาะ สติใช้ความคิดไม่ว่าจะเป็นการเสพสื่อหรือว่าการดูข่าวต่างๆมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดทุกปัญหามีทางแก้ เราอย่าใช้อารมณ์ในการเสพข่าว ให้ใช้สติ ใช้ความคิดใช้ปัญญา ในการแก้ปัญหา เป็นทางออกที่ดี